นักเรียนคะ ภาษาไทยวันนี้คุณครูจะให้ใช้เล่มภาษาพาทีนะคะ นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดไป เหมือนครั้งที่แล้วค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แต่จะอ่านให้ประโยคยาวขึ้น จะให้อ่านพร้อมกับคุณครู คุณครูก็ไม่แน่ใจว่านักเรียนจะอ่านได้หรือยัง ดังนั้น ถ้านักเรียนอ่านได้ก็อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ แล้วก็อัดคลิปมา แต่ตอนนี้คุณครูอ่านอ่านนำแล้วนักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ แต่เน้นว่าให้ประโยคยาวขึ้นและเร็วขึ้นค่ะพร้อมอย่างพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ พูดเพราะ ทุกวันหยุด ตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอล เตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอล เข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไป ลูบขาลูบงวง เบาๆ โทษทีค่ะ พูดเบาๆ สักครู่ พายทะแนะเดินกลับ ไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผา บอกว่าช้าง ชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนเพื่อน รู้แล้วว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูด เพราะเพราะทั้งนั้น เราอ่านย้ำเพื่อให้นักเรียนเกิดความชำนาญเกิดทักษะมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนหยิบ ทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่ สิบหกค่ะ หน้าที่สิบหก เด็กๆคิดว่าช้างทำอะไรได้บ้าง ตอบให้มากที่สุด นักเรียนคิดว่าช้างทำอะไรได้บ้าง จากบทนี้นักเรียนก็เห็นแล้วว่าช้างทำอะไรได้คะ เตะฟุตบอล นักเรียนก็บอกว่าเตะฟุตบอลทำอะไรได้อีกคะ ลากซุง อ่า ลากซุง อะไรอีกคะ ทำได้อะไรได้อีก ช้างไปโรงเรียนได้ไหม ไปโรงเรียนได้ แล้วช้างทำอะไรได้อีก พา อ่าให้คนนั่งข้างบนหลังช้างพาอ่าพาเป็น เดินทางช่วยคนให้คนนั่งบนหลังช้างก็คือ เอ่อพาเราไปที่ต่างๆได้ นะคะ สำหรับนักเรียนนักเรียนคิดว่าช้างทำอะไรได้บ้างในความคิดของนักเรียนนักเรียนก็เขียนใส่ลงไปได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อที่ห้า ให้นักเรียนเลือกคำเติมลงในช่องว่างเติมให้ตรง ความหมายนะคะ คำที่ให้มามีคำว่าอะไรบ้างนักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะจริงๆแล้วนักเรียนน่าจะอ่านได้แล้วนะลูกนะ ประตู ฟุตบอล ตลิ่ง ใหญ่ สนาม อ่ะข้อที่หนึ่ง ลูกกลมๆเตะได้เอ๊ะลูกกลมๆเตะได้เขาเรียกว่าอะไรนะลูกอ๋อฟุตบอลเก่งมากเราก็เอาคำว่าฟุตบอลเขียนใส่ลงไป นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตรงข้ามกับเล็ก ขนาดเล็ก ตรงข้ามกับเล็กก็ต้องเป็นอะไรคะ ใหญ่ใช่ตรงข้ามกับเล็กก็ต้องเป็นใหญ่ ไหนคำว่าใหญ่คะอ๋อนี่เองเราก็เอามาใส่คำว่าใหญ่ ข้อที่สาม ลานกว้างสำหรับเล่นที่พากันไปเล่นเนี่ยไปเล่นที่ไหนคะ ลานกว้างๆริมตลิ่งดังนั้นลานกว้างๆลานกว้างๆนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะที่เราไปเล่นกันเขาเรียกว่าสนามนะคะสนามเราก็เอาสนามมาเติมนะคะ ต่อไปฝั่งน้ำฝั่งน้ำเรียกว่าอะไรนะลูกเมื่อกี้ที่ครูบอกแล้วที่มันมีน้ำอยู่เขาเรียกว่าอะไร ตลิ่งเราก็เติมคำว่าตลิ่งนะคะ ข้อที่ห้าทางเข้าออกของบ้าน ทางเข้าออกของบ้านนักเรียนจะเข้าไปในบ้านนักเรียนต้องเปิดอะไรก่อนประตูนักเรียนก็เอาคำว่าประตูมาใส่นะคะ ต่อไปข้อที่หก แต่งประโยคแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้คำว่า ลูบ เอามือลูบขาได้ไหมคะได้ อ่า พ่อ พ่อรูปหัว พ่อเอามือรูปหัวลูกได้ไหมคะได้ภูผารูปหลังใบโบกได้ไหมคะได้นะคะต่อไปคำว่าพูด พูดภูผาพูดเพราะ นิรัตพูดเพราะ น้องทีพูดเพราะนะคะได้หมดเลยนะคะต่อไป โกรธโกรธนะคะ แต่งว่าไงดี นะคะโกรธ ช้างโกรธเพราะ พูดไม่เพราะได้ไหมคะ ได้ ช้างวิ่งมาเพราะโกรธได้ไหมคะ ได้ คุณแม่โกรธลูกได้ไหมคะ ได้ ลูกโกรธคุณพ่อได้ไหมคะ ได้ค่ะ น้องทีโกรธเพื่อนเพื่อนได้เยอะแยะเลยนะคะเอาละค่ะสองหน้าแล้วนะคะ อีกสักหนึ่งหน้านะคะ อีกหนึ่งหน้า ไม่ยากนะคะ อ่ะอ่านคำเลือกคำเติมให้ตรงกับภาพ นะคะ นี่ไม่ยากเลยนะคะ อ่านคำให้ได้และนักเรียนก็จะได้เองนะคะอ่ะคำแรกอ่านตามค่ะ แก้วน้ำ ทำนา ระบำ เข้าถ้ำ แกะดำ ลำไย คำนี้อ่านว่าอะไรนะลูก แก้วน้ำ ทำนา เก่งมาก ระบำ เข้าถ้ำ แกะดำ รำใหญ่ โอเค วันนี้การบ้านสามหน้านะลูกนะ เสร็จแล้วส่งคุณครูค่ะ